เอาละครับ สูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ เกียร์1ถึงเกียร์4อันนี้ก็ได้ปรับจูนเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารถมันแรงผิดปกตินะครับผม ก็เลยบวกไปนิดหน่อย ก็ดูการขับขี่ดูการตั้งค่าให้ดีๆนะครับ
Let the darkness take control.
โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถ Volkswagen Golf นะครับผม คันนี้ก็น้ำหนักจะอยู่ที่ 1,030 นะครับ น้ำหนักเบามากๆ แล้วก็เป็นรถที่แรงที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับผม เพราะว่าสามารถซื้อเครื่อง 400,000 ได้ แต่วันนี้เราจะมาทำเป็นเครื่อง 200,000 กันนะครับ ก็ซื้อไปเลยเครื่อง 200,000 แล้วก็เทอร์โบ
Okay.
200,000 ล้อยางก็ซื้ออันแรกกับอันที่3นะครับ ซื้อทุกครั้งที่จะไปเล่นเกมเลย
Okay.
แล้วก็พวกนี้เราก็ซื้อให้หมดเลยนะครับผม นี่ซื้อหมดแล้วก็จะได้ 925 HP รอบเครื่อง 7,000 นะครับ
Okay.
แล้วก็มาดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ประมาณนี้นะครับผม เกียร์1ถึงเกียร์4นี่เรามีการปรับจูนนิดหน่อยนะครับ เกียร์1กับเกียร์2ไง เพราะว่ารถมันแรงมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เกียร์ท้ายๆนี่ไปหา top speed กันเอาเองนะครับ ประมาณนี้เลยคันนี้ แรงมาก แนะนำให้ดูให้จบคลิปนะครับ แรงมากๆ แล้วก็ช่วงล่างประมาณนี้ครับผม แต่งแนวแบบทางตรงหน่อยรถทางสั้นนะครับ ล้อโตๆเกาะถนนประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ถ่วงหลัง ไม่ได้ถ่วงให้ดูนะครับ ก็กด reset ไป แต่ถ้าใครอยากยกล้อนะครับผมเราก็ดึงไปข้างหลังแบบนี้เลย รถมันจะยกล้อนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ยกให้ดูนะครับ ถ้ายกล้อมันจะเสียความเร็ว ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูสนาม racing กันเลย ไป โอเคนะครับผมก่อนที่เราจะไปแข่งกันนะครับ เราก็มาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะปรับแค่อันที่3อย่างเดียวนะครับ กราฟิกให้มันแบบราบรื่นหน่อย ก็ประมาณนี้เลย อันนี้สำคัญมากๆนะครับผมเราต้องเอา TCS ออกนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องกดไปมั่วๆก่อนนะครับผม แล้วเราก็กลับมาตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ตั้งประมาณนี้นะครับผม นี่เลยเราจะตั้งประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไร เดี๋ยวไปดูการแข่งกันเลย เอาละครับ อันดับแรกเราก็ burn ยางก่อนนะครับผม กดโหมด drift แล้วก็กดเบรกแล้วก็กดคันเร่งนะครับ มันก็คือการ burn ยางนะครับผม แล้วก็ขับชิวๆเลย อันนี้ขับเกียร์ D นี่โคตรแรง ออกตัวไปแล้ว วิ่งเท่าไหร่เนี่ยมาดูกัน ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ 7.30 นะครับผม วิ่งเร็วมากๆเลยนะครับ วิ่งขนาดนี้ 1695 บางคันนี่ยังวิ่งไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็มาดูรันที่2ครับ ก็จะเป็นการใส่เกียร์เองนะครับผม ก็ burn ยางไปเหมือนเดิมเลย ล้อหลังให้ร้อนที่สุดนะครับ ร้อนเรียบร้อย เราจะสับเกียร์ไปที่ 6,800 รอบนะครับผม แปน ประมาณนี้เลย <laughs> ก็วิ่งอยู่ที่ 7.17 นะครับผม แรงมากวิ่งขนาดนี้ เกือบจะ 6 วิแล้วแหละ <laughs> เอาละครับ ก็มาดูรันที่ 3 กันต่อเลย ก็ burn ยางไปเหมือนเดิมนะครับ ล้อหลังให้ร้อนที่สุดเลยนะครับผม นี่ได้แล้ว แปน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  แล้วก็ออกไปนิดหน่อยแล้วก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลยนะครับ ตามในคลิปเลย ขับยากมากๆกว่าจะได้ อันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ 7.13 นะครับผม วิ่งเร็วมาก แล้วก็มาดูรันสุดท้ายของสนามนี้ ก็เป็นการกดสลับนะครับ burn ยางไปเลยล้อหน้าล้อหลังให้ร้อนที่สุดเลยนะครับผม พอร้อนเข้าที่แล้วเราก็ เข้าเส้นเลย แล้วก็เข้าไปกดสลับอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม ตามในคลิปเลย ในคลิปนี้จะกดเร็วมากๆเลยนะครับ กดแบบโคตรเร็วอ่ะ ก็จะวิ่งอยู่ที่ 5.86 นะครับผม 5.86 วิ่งเร็วมากๆเลยนะครับ ขนาดนี้ สุดยอดมาก แล้วก็มาดูสนามไฮเวย์กันครับผม burn ยางไปเลย run แรกจะเป็นการขับเกียร์ D burn ยางล้อหลังให้ร้อนที่สุดเลย แปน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  อันนี้ก็ออกตัว D มันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าออกตัวกระตุก มันก็จะแบบเวลาช้าลงนะครับ อันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ 7.80 นะครับผม แรงมาก 7.80 วิ่ง 7 วิยากนะครับสนามนี้ แล้วก็มาดูรันที่ 2 ครับ ก็จะเป็นการใส่เกียร์เอง ใส่เกียร์เองก็เหมือนเดิมเลย burn ยางล้อหลังให้ร้อนที่สุดเลย การขับขี่เนี่ยมันสำคัญมากนะครับ สับเกียร์ไปที่ 6,800 รอบนะครับผม นี่เลย วิ่งเท่าไหร่มาดูกัน ก็วิ่งอยู่ที่ 7.72 นะครับผม แรงมาก ประมาณนี้เลย R35 นี่เป็นรถสเต็ป 414 นะ เราก็เลยแพ้เขา แล้วก็มาดูรันที่ 3 ครับ ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม burn ยางไปก่อนเลย burn ยางเรียบร้อย ออกตัวให้ได้ แล้วเข้าไปกดโหมด drift ได้เลย นี่ แล้วก็เข้าไปกดโหมด drift เลยแบบนี้เลย ขับไม่ยากครับ แต่ว่ามันต้องใช้ความเร็วด้วย อันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ 7.69 นะครับผม แรงมาก แรงที่สุดแล้วคันนี้ ไม่มีคันไหนเทียบได้แล้ว สำหรับรถเดิมๆนะ แล้วก็ รันสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็เป็นการกดสลับนะครับ เบิร์นยางไปเลย ปาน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  <laughs> เรียบร้อย กดสลับเรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งเร็ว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 ขึ้นนะครับ ตามในคลิปเลยกดเร็วมาก กดจนแบบขี้เกียจกดแล้วอ่ะ อันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ 6.40 นะครับผม แรงมากๆวิ่งขนาดนี้ 6.40 น่ะ แล้วก็มาดูสนาม เฮ้ย มาดู top speed กันดีกว่า แม่รถสนิมนะครับ อย่าดูถูกรถสนิมนะครับ แรงมากครับคันนี้ ไม่รู้จะทำลายอะไรก็เลย ทำแบบนี้แหละ <laughs> ปัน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 แปน เมื่อกี้นี้ออกตัวไม่ดีนะครับ เราสังเกตได้ มันจะมีกระตุกก่อนออกตัวนิดหน่อย โอเคครับผมออกตัวไปแล้วก็ขับรถให้มันตรงๆนะครับ แล้วเราก็เข้ามากดสลับได้เลยนะครับผม ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับ เอาละครับ สูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ เกียร์1ถึงเกียร์4อันนี้ก็ได้ปรับจูนเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารถมันแรงผิดปกตินะครับผม ก็เลยบวกไปนิดหน่อย ก็ดูการขับขี่ดูการตั้งค่าให้ดีๆนะครับ ถ้าดูจบคลิปนี่สามารถวิ่งได้ตามคลิปแน่นอนครับ ถ้าเราแบบซ้อมฝีมือดี ตอนนี้วิ่งเท่าไหร่แล้วนี่ แนะนำเลยสำหรับมือใหม่ คันนี้แรงมาก วิ่งเท่าไหร่นี่ โอเคครับ วิ่ง 600 บวกๆนะครับ แม่แรงมากคันนี้ วิ่งประมาณ 600 เอา นี่ เอาละครับ คันนี้ก็แรงมากนะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่เลยคันนี้ แรงที่สุดแล้ว ที่สุดแล้วของเกมนี้ด้วย สำหรับรถเดิมๆนะ โอเคครับ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามด้วย
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ